ดีครับ
อ้าวเด็กๆมาช่วยอาเก็บร้านเหรอจ๊ะวันนี้
มากินข้าวฟรีครับ
โอ้โห นี่พวกกูไม่มาบ้านแป๊บเดียวนี่พาเข้ามาอยู่บ้านแล้วเหรอวะ
มันแค่ไม่ช่วยงานเฉยๆพวกมึงก็นะ
เฮ้ย ตกลงมึงแค่มาช่วยเหรอวะ
เออกูก็มาช่วยมันนั่นแหละปุ้ยเขาลูกค้าเยอะไง
เลยมิกอะ
ไม่รู้แม่งไปไหนวะ
แล้วนี่เฮียภูมิจีบเฮียพิมพ์ติดหรือยังเนี่ย โอ้ยกูว่าติดแต่บอกชอบแล้วมั้ง
ไม่ต้องเอาเรื่องกูดีกว่า มึงสองคนอะยังไงฮะ แปลกๆนะนั่นอะ
เออยังไงเดี๋ยวพวกมึงเนี่ยตั้งแต่ห้องดนตรีแล้วงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกัน
ทำไมถ้ากูจะอยากจับมือแฟนกูเนี่ยมันผิดตรงไหน มึงแฟนกันแล้วเหรอเป็นเมื่อไหร่วะยังไงได้ไงใครขอใครอ่ะ พี่บอกถูกเลยอ่ะไอ้เชี่ย
โอ้เยอะแยะเนี่ยมึงไม่คิดจะบอกพวกกูหน่อยเหรอเนี่ย
ก็นี่ไงก็เนี่ยกูมึงก็รู้แล้วเนี่ยทำไมกูต้องบอกด้วยอ่ะ โอ้ยไม่รู้แหละยังไงก็ตามอ่ะคิวปิดแบบกูอ่ะประสบความสำเร็จแล้วเว้ยฉลองกัน
แล้ว คิวปิดนี่ยิงตัวเองได้ปะ
ฮะ
ถ้าได้จะฝากยิงหน่อยอ่ะ ไปช่วยปุ้ยเก็บของกันปะ
ไม่ต้อง
ดีกว่าฮะไม่
พักผ่อนเธอไปข้างในเลยจ้า
ไป ก็บ้านมึงซื้อขวดใหญ่อะโอ้โห
เฮ้ย มาจอ
กว่าจะมาอะ
แล้วคนอื่นอะ
กว่าจะมานะพวกมึง
มาชน
มาแล้วจ้าพวกมึง
โอ้โหพวกมึง แทนไอ้ฟางกว่ามึงจะมากันมึงรู้ไหมว่ามึงไม่ใช่คู่รักคู่เดียวในกลุ่มนะเว้ย
ทำไมวะ
ก็ไอ้คุยเราเชียร์มันแฟนแล้วเว้ย
เฮ้ยจริงปะ
เออ
มันอยู่ไหนอะอ้าวมาพอดีเลยมานี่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 พวกมึงสองคนอะคบกันแล้วเหรอ ฮะ
อืม
พยักหน้าตอบ สักทีนะพวกมึงอะเอากูเหนื่อยเลย
ชวนให้คู่รักคู่ใหม่หน่อยเว้ย
เว้ยเว้ยเว้ย
กูไม่ได้เวอร์นะเว้ยพวกกูต้องเหนื่อยแค่ไหนกว่าพวกมึงจะได้คบกันนะฮะ
มึงไม่ต้องพูดเลยกูต่างหากที่ต้องบ่น
โอ้อะไรวะ
หมดแก้วไปเลย
ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าน้องกู ดีใจด้วยนะเว้ย
เต้ยก็ตามรอยเฮียฟางไปแหละ
ไม่ต้องน้อยใจนะ เดี๋ยวอีกหน่อยคู่เราก็ฉลองแบบนี้แหละ
มามามา
ไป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 
ไม่มีวัน ไว้ แม้เจอสิ่งใด ก็ตาม